การที่ญาติโยมสาธุชนได้มาร่วม กันในการก่อกองบุญกองกฐิน ในครั้งนี้
ยัมพุทธ
ก็เพื่อจะน้อมบูชาหลวงปู่ใหญ่
โตปริวา เยสุจิงสมา
พ่อปู่ใหญ่
อันตริกัญญ
อนันตนาคราช
สมาธินาเต
หลวงปู่ใหญ่อนันตนาคราชถือว่าเป็น
อิธัมปิธัมเม
พญานาคตระกูลที่มีฤทธิ์มาก
เตนะสัจเจนะสุ
เป็นพญานาคที่บอกว่า
ตุเยปุค
เป็นเจ้าของพญานาคก็ว่าได้ โดยทั่วไปแล้ว
ยุคา
พญานาคที่เราได้ยินจะอยู่ตาม
นายา
แม่น้ำลำคลอง
อวกา
แม่น้ำมูลบ้างแม่น้ำ
นานิ
ของบ้าง
อานิธรรม
อยู่ตาม
เท
ที่ต่างๆบ้าง
ตัง
แต่พญาอนันตนาคราชเนี่ย
เท
เป็นพญานาคประจำสะดือสมุทร ที่เราเรียกว่าเกษียรสมุทร พญานาคโดยทั่วไป ท่านก็บอกว่าตามตำนานก็จะบอกว่า สามารถ เนรมิตเศียร ได้5 เศียรบ้าง7 เศียรบ้าง9 เศียรบ้าง แต่พญาอนันตนาคราชนี่ มีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถที่จะเนรมิตเศียรได้ถึง 1,000 เศียรไม่ได้ธรรมดาญาติโยมสาธุชน เป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มากมีบุญมาก เป็นพญานาคที่ชอบสงบ ชอบสงบไม่ชอบแข่งแย่งกับใคร แต่มีข้าทาสบริวารเป็นจำนวนมากมี ลูกน้องเป็นจำนวนมาก เมื่อมีการแข่งแย่งมีการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายท่านก็บอกว่า พญาอนันตนาคราชก็เลยได้ไป เป็นผู้ติดสอยห้อยตามของ อวิษณุหรือว่าพระนารายณ์ แต่เวลาพระนารายณ์จะ บรรทม ก็จะขด เกี่ยวขนดหางกันเป็นที่บรรทมของพระนารายณ์ อันนี้คือ พญาอนันตนาคราช ท่านเป็นบริวารของพระนารายณ์ ที่มาเห็นที่วัดของเราที่วัดป่ากุณเที่ยงของเรานี่ก็ อลังการ องค์ใหญ่ ซึ่งถ้าจะไปเทียบกับที่อื่นๆแล้วก็คงจะมีที่นี่แหละ ที่เป็นองค์ใหญ่ มี รู้สึกว่าจะ3 เศียรเนาะ3 เศียรแต่ถ้าดูไม่ดีก็เห็นแค่เศียรเดียวนั่นแหละ เป็นพญานาคที่ มีเศียรที่อยู่ตรงงอน อยู่ตรงงอนในวัดของเรา ดูแล้วก็ เกิดศรัทธาเกิดความสะพรั่งพรึงกลัว อาตมาไปเดินชมมาแล้ว ไปเดินชมมาแล้ว อันนี้ก็เกิดขึ้นจากกำลังศรัทธาของญาติของโยม มีศรัทธาที่เรียกว่าสายยานเนี่ยสายยานของบารมีของท่าน ได้มารวบรวมกันคนละเล็กคนละน้อย ได้ ก่อรูปร่างกันของท่านเกิดให้เกิดขึ้น พญานาคทั้งหลายทั้งปวงนั้นท่านมีอิทธิฤทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ เมื่อท่านมีอิทธิฤทธิ์ การที่เราจะขอพรเราก็ต้องมีฤทธิ์ด้วย ทำไมถึงบอกว่าเราต้องมีฤทธิ์คือมีบุญ เราต้องมีบุญด้วยบุญถึงจะสัมพันธ์กัน ถ้าบุญไม่สัมพันธ์กัน แต่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะ ได้รับพรจากท่าน เพราะฉะนั้นพวกเราจึงมาก่อกองบุญ มาก่อกองบุญมาบำเพ็ญกุศลมาทำ กฐินสามัคคี เพื่อให้เรามีบุญมีบารมีเพื่อที่จะไปรองรับบุญของท่าน